สวัสดีครับสำหรับแปลงนี้อยู่หน้าวัดดอนกลางเป็นนาของคุณพี่วันชัยคุณพี่วันเพ็ญนะครับแจ้งเข้ามานะฮะบอกว่าสองเดือน กว่าๆเท่านั้นเองนะฮะนาแปลงนี้ปกติก็จะดำ นะฮะแบบนี้นะฮะทุกๆฤดูและพี่วันชัยก็บอกว่า วันดีคืนดีก็มาหว่านบ้างนะครับเพื่อที่จะประหยัดต้นทุนแต่ดำเพื่ออะไรฮะดำเพื่อที่จะตัดระบบข้าวดีดนะฮะข้าวออกมาก็สวยแบบนี้เลยนะฮะใช้ปุ๋ยมิตรสัมพันธ์ของเรานะฮะเป็นปุ๋ยคุณภาพสูงนะฮะเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะฮะสั่งตัดของท่านประธานชยุทธนะฮะมิตรสัมพันธ์ นะฮะสามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะฮะได้ทั่วประเทศเลยนะครับหน้าวัดดอนกลางเดี๋ยวผมจะให้ดู นะฮะหน้าวัดดอนกลางอยู่ตรงไหนนะนี่ฮะ นี่ เห็นวัดอยู่ตรงโน้นไหมนะครับเดี๋ยวผมจะซูมหลังคาวัดมาเลยนะครับนี่ฮะวัดดอนกลางจังหวัดสุพรรณบุรีที่ผมได้ จับให้กับพี่น้องได้ชมเดี๋ยวอีกสักเดี๋ยวผมจะจับภาพมุมสูงให้ดูนะครับควบคู่ไปด้วยเลยก็ได้นะครับ ข่าวสวยๆนะฮะแปลงนี้ ได้ไม่ต่ำกว่านานะฮะทุกรุ่นนะฮะคือ ไร่ละตันกว่าตันกว่าเลย นะครับพี่น้องนะฮะสามารถที่ติดต่อสอบถามพูดคุยได้เลย นะฮะอยากจะตัดระบบข้าวดีด ตัดระบบข้าวดีดก็ต้องใช้ดำแบบนี้ นะพี่วันชัยก็จะดำแบบนี้นะฮะทุกๆรุ่นนะฮะถ้าหากอยากจะตัดระบบข้าวดีดโอ้โหแปลงนี้สิบไร่นะฮะสวยงามจริงๆ อยู่หน้าวัดดอนกลางนะฮะสวยงามทุกรุ่นเลยหลายท่านนะฮะแจ้งเข้ามาบอกว่ามันจะสวยรุ่นนึงนะครับแล้วก็แย่รุ่นนึงนะฮะแต่พี่วันชัยบอกว่าสวยทุกรุ่น เพราะว่าปุ๋ยดีนะฮะเป็นปุ๋ยคุณภาพสูงปุ๋ยสั่งตัดนะฮะ พี่น้องนะฮะสามารถติดต่อสอบถามพูดคุยได้เลยนะครับกับนาของคุณพี่วันชัยสวยงามแบบนี้ และมีหลายๆท่านนะครับได้ทำตามนะฮะนาพี่วันชัยก็ได้ผลผลิตนะฮะที่ดีนะฮะเพราะว่าเรามีสูตรนะฮะเพราะว่าตัวเชื้อราของเรานั้นเก่งมากๆเลยนะฮะสิบ ไร่เพียงแค่สองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับเป็นข้าว ที่ออกมาไม่มีเชื้อราแล้วก็นะฮะเม็ดเต่งเม็ดใสนะฮะแล้วก็ได้ คุณภาพข้าวนะครับแกร่งนะครับ ไม่ติดค่าความชื้นเลย นะฮะติดต่อสอบถามได้เลย ช่วงนี้นะครับอย่างที่บอกนะฮะราคาข้าวอาจจะ ตกต่ำนะครับแต่เราก็สามารถที่จะประหยัดต้นทุนได้ นะฮะเป็นปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงนะครับ โอ้โหโน่นเจเพนของเรากำลังหิ้วน้ำมานะครับกำลังเดินมากำลังเดินมา นี่ <laughs> กำลังหิ้วน้ำมาให้เจเพน นะครับ โอ้โหสวยงามมาก
สวยไหมคะ
สวยมากๆเลยครับพี่เพน ครับ แปลงนี้อยู่หน้าวัดดอนกลางใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
หน้าวัดดอนกลางสวยทุกรุ่นนะพี่นะ อืมจำได้ไหมว่ากี่วันเลยนี่
เออ สองเดือนกว่า
สองเดือนกว่า สองเดือนเจ็ดวัน อ่ะไม่เป็นไร <laughs> ประมาณสองเดือนกว่าๆโอ้โห สวยงามมาก สวยงามทุกรุ่นเลยนะฮะสำหรับนาแปลงนี้ ปุ๋ยมิตรสัมพันธ์ไบโอเทคเพชรกลัดเชือกเขียวไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆ พี่น้องครับ ถ้าหากอยากจะได้ข้าวสวยแบบนี้ก็สามารถติดต่อสอบถาม คุณพี่วันชัยคุณพี่วันเพ็ญของเราได้ หรือติดต่อมาที่แอดไลน์มุมขวาด้านล่างเบอร์โทร สามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ คุณพี่วันชัยคุณพี่วันเพ็ญทำนาดีแล้วก็บอกต่อหลายเจ้าเลยนะครับ กาญจนบุรีคุณพี่ขุนทองนะครับ ก็ทำได้ไม่ต่ำกว่านาครับ และก็คุณพี่พะเยานะฮะหรือพี่หนของเรานะฮะก็ทำได้ไม่ต่ำกว่านาครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเจ๊แสงตะวันได้เกินนา และทีมงานของเจ๊แสงตะวันได้เกินนาอีกหลายท่านเลยนะครับ พี่น้องครับถ้าหากอยากจะได้ผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงราคาจับต้องได้สามารถติดต่อสอบถามพวกเราได้เลยนะครับ แอดไลน์เข้ามาฮะเบอร์โทรมุมขวาด้านล่างครับ ติดต่อเข้ามาครับ โอกาสหน้าผมจะนำความคืบหน้ามาให้พี่น้องได้ชมกันแบบต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับนาแปลงนี้ก็อยู่ที่หน้าวัดดอนกลางฮะจังหวัดสุพรรณบุรีนาของคุณพี่วันชัย คุณพี่วันเพ็ญนะครับ โอกาสหน้าจะนำความคืบหน้ามาให้ชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับวันนี้ลาก่อนครับ สวัสดีครับ
ดินพื้นนี้มีค่ากว่าทองดลบันดาลสิ่งของใช้กินจนชั่วลูกหลานเกษตรอินทรีย์พืชและคนปลอดภัยทั่วกัน ยกระดับสร้างสรรค์มาตรฐานชีวิตคนไทย อยู่กลางแจ้งลมแรงแดดร้อนชีวิตเกษตรกรฐานันดรที่ฉันภูมิใจ มรดก ตกทอดปู่ย่าตายายจะขออยู่ปกปักและรักษาไว้เกษตรกรไทยฝังใจและกายอยู่คู่แผ่นดิน แผ่นดินพื้นนี้มีค่ากว่าทองดลบันดาลสิ่งของใช้กินจนชั่วลูกหลานเกษตรอินทรีย์พืชและคนปลอดภัยทั่วกัน ยกระดับสร้างสรรค์มาตรฐานชีวิตคนไทย อยู่กลางแจ้งลมแรงแดดร้อน ชีวิตเกษตรกรฐานันดรที่ฉันภูมิใจ มรดก ตกทอดปู่ย่าตายาย จะขออยู่ปกปักและรักษาไว้ เกษตรกรไทยฝังใจและกายอยู่คู่แผ่นดิน